สวัสดีครับผมวันนี้นะครับก็อยู่กิตแบดบัดนะครับผมวันนี้เนี่ยก็อยู่ในช่วงของกิตนาเกลือที่แบบไม่ได้ทำมานานมากนะครับผมเติมมา 5,000 คูปองนะครับประมาณ 4,000 บาทนะครับผมเพื่อสกินอันนี้ครับ Tel Annas นี่คือภาพเปิดตัวของสกินซึ่งผมบอกเลยว่าสกินนี้เนี่ยเปลี่ยน minion ด้วยนะเปลี่ยน minion ให้แบบว่าเป็นสกินอื่นด้วยนะครับผมซึ่งแบบว่าเป็นสกินแรกเลยนะที่แบบมีการเปลี่ยน minion นะครับโอ้โหนี่คือสกินของเทวนาถเขาบอกว่าแมวน้อยใจดีเทพพิทักษ์ผู้ถูกกลืนกินเอฟเฟกต์ต่อแอนิเมชันพิเศษมีท่าวาร์ปมีอะไรหมดเลยนะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยก็บอกเลยว่าผมเตรียมใจไว้แล้วว่าไม่ต่ำกว่า
Really, nigga?
3,000 4,000 คูปองแน่ๆแต่ผมเติมมา 5,000 ถ้าไม่ได้ ไม่เติมต่อนะครับ 5,000 คือแบบ เกือบครึ่งหมื่นแล้วอ่ะครึ่งหมื่นอ่ะไม่ใช่เกือบครึ่งหมื่นนะครับเดี๋ยววันนี้ไปดูด้วยกันว่าผมจะสุ่มสกิน Dimension Breaker ของเทวนาถได้หรือเปล่าอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมมาไปลุ้นพร้อมกันครับ Let's go เอาเลยครับก็มาอยู่ในกิจกรรมนะครับมันบอกว่าเครื่องยิงตุ๊กตาแมวนะครับผมซึ่งเราจะเห็นได้นะครับว่ามันมีตุ๊กตาแมวดำแล้วก็มีสีขาวสีอะไรนะครับ มันต้องได้แมวดำอย่างเดียว5ตัวถึงจะได้สกินเทลนะครับมันเหมือนกับกิจกรรมสมมติเราไปงานวัดอย่างเงี้ยมันจะมีแบบว่างานวัดให้เราเอาปืนยิงตุ๊กตาแล้วตุ๊กตาตัวนั้นล้มเราก็จะได้ตุ๊กตาตัวนั้นมานั่นแหละประมาณนี้เลยนะครับผมแต่ต้องได้แมวดำซึ่งเล่นฟรี1ครั้งก่อน1ครั้งก่อนไปครับ ยิงโอ้โหยิงอย่างเทพอะครับได้บัตรเช่าคิวกอดมาผมไม่ต้องการอ๋อแล้วก็เราสามารถเอารางวัล3 item เพื่อแลกการสุ่มฟรี1ครั้งโอเค มาครับผมจะลองสุ่ม1ครั้งก่อนเพราะว่าอันแรกๆอ่ะผมไม่อยากจะเสียคูปองเยอะๆนะครับผม มึงยิงแม่นมากเลยครับครั้งละ29คูปองนะครับผม เฮ้ยไม่ใช่ละเฮ้ยได้มา ตัวแรกได้มาแล้วครับผมตัวแรกเนี่ยอย่าเพิ่งดีใจบอกเลยว่ามันมีเจอหนักกว่านี้แน่นอนโอเคผมจะเริ่มสุ่ม10ครั้งนะครับผม ไปครับ ตัวที่2ของแมวดำ ฮึบจุ๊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 บ ได้แมวดำมาตัวหนึ่งบัตรเช่าอีโมจิเยอะเนี่ย เราขายอีก3ตัวเท่านั้นแต่ผมบอกเลย เยอะแน่นอน เรายิงไปอีก10ครั้งครับผม มึงยิง10ครั้งมึงพลาดโอ้โหแต่เราได้ฮีโร่ถาวรมาเยอะเหมือนกันนะเนี่ยโอ้ยแต่ถ้าสมมติว่าคนมีฮีโร่น้อยๆผมว่าคุ้มนะครับมาผมจะมาเริ่มกับการสุ่มฟรีก่อนสุ่มฟรีได้7ครั้งนะครับผมไป สุ่มฟรีไปครับปึ๊บจุ๊บจุ๊บ
Really, nigga?
พระเจ้าช่วยนี่มึงยังพลาดเลยเนี่ยผมบอกแล้วมันต้องแบบนี้แหละนะครับผมมาเราสุ่มไปอีก10ครั้งครับครั้งละ290คูปอง มาแล้วตัวที่3มาแล้วบอกเลยถ้าหมด 5,000 นี้กูไม่เติมแล้วนะครับ GM อีก2ตัวเท่านั้นแมวดำเฮ้ยมันได้อยู่นะแต่ผมบอกเลยมันไม่ง่ายขนาดนี้นี่ไงผมบอกแล้ว ผมว่าเรากด1ครั้งสัก5ครั้งเพื่อแบบว่าเขาเรียกว่าปลดดวงก่อนนะครับผม เพราะว่าบางทีการกด10ครั้งต่อเนื่องก็ไม่ใช่ว่ามันจะได้ตลอดนะครับ ผมกดทีละครั้งก่อนนี่ไงมันเริ่มมาแล้ว นี่คือการปลดดวงเกลือออกไปให้หมดก่อนนะครับผมอ่ะยิงอีกสักครั้งหนึ่ง 5 ครั้งที่กูยิงนี่ไม่โดนเลยครับผมตอนนี้เนี่ยผมเหลือ 3,600 คูปองนะครับหมดไปแล้วประมาณ 1,500 นะ 1,400 นะครับอ่ะเรากด10ครั้งครับผม1 2 3 10ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ มึงยังจะพลาดอีกเลย เรากดอีก10ครั้งนะครับผม1 2 3 10ปุ๊บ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  เดี๋ยวนะ มาสุ่มฟรี10ครั้งนะครับผม ปุ๊บ จุบจุบจุบ จะพลาดอีกเลยถามจริงยังจะพลาดเลยครับเนี่ย เราเอาของรางวัลสุ่มฟรีไปก่อนนะครับผมเพราะว่าผมก็ไม่อยากจะเสียตังค์มากนะครับอุ้ยสุ่มฟรีได้10ครั้งอีกรอบนะครับผม1 2 3ฟึบ เหลือ 2,700 คูปองเราสุ่มฟรีกับคูปองอีกครับผม เฮ้ยมันไม่ใช่แล้วนะจริงๆอย่างเงี้ย โอ้โหมันยังจะพลาดอีกเหรอ เฮ้ยมันใช่เหรอวะอ้าวผมจะสุ่มฟรีนะครับผมคือมันไม่ใช่นะแบบเนี้ยเอาตรงๆเลยครับ คือผมสุ่มผมสุ่ม10รอบไปประมาณ 5-6 รอบเลยนะมันก็ยังจะไม่ได้ทีนะครับผม อ่ะสุ่มฟรี10ครั้ง3 2 1ไป ได้มาแล้ว ในที่สุดตัวที่4ครับผมตัวที่4ได้มาแล้วอีกตัวหนึ่งผมเหลือ 2,400 คูปองผมว่าผมได้เว้ยเอาตรงๆสุ่มฟรี10ครั้งนะครับไม่ใช่สุ่มฟรีละสุ่มคูปอง1 2 3ไป โอ้โหพลาดว่ะผมว่าสุ่มทีละครั้งสัก5ครั้งก่อนปลดดวงเกลือครับผม คือการสุ่มทีละครั้งก็ไม่แย่นะครับเอาตรงๆสำหรับผมเนี่ยมันไม่ได้แย่นะครับผม เพราะว่ามันเหมือนกับ ถ้าโชคดีก็คือได้นะครับ กูพลาดรัวๆครับผม อีก1ครั้ง สุ่ม1ครั้งไป มิสตลอดนะครับ ผมเหลือ 2,000 คูปองจะเหลือจะใช้คูปองสุ่มอีก10ครั้งนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยไปกดสุ่มฟรีกัน3 2 1สาธุได้เถอะสาธุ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 ได้ไหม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  ไม่ได้อยู่เมื่อกี้โอ้โห อ่ะผมจะเข้าไป สุ่มฟรีนะครับ10ครั้ง ตอนนี้เนี่ยผมว่า skin เนี้ยตีการันตีนะ 4,000-5,000 ครั้งนะครับผม เฮ้ย 4,000-5,000 คูปอง สุ่มฟรี10ครั้ง3 2 1ปึ๊บ มา miss จะพลาดบ่อยอะไรขนาดนี้ฮะถามจริง เฮ้ยตอนนี้ของรางวัลผมล่อยหล่อแล้วว่ะผมสุ่มได้ฟรีอีก6ครั้งนะครับผม ไปครับ6ครั้งเผื่อได้ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ ยังจะพลาดอีกเหรอวะกูถามจริง อ่ะสุ่มแบบคูปองนะครับ3 2 1 10ครั้ง พลาดอีกเหรอโอ้โห อีกตัวเดียวเว้ยอีกตัวเดียวกับ 1,400 คูปองที่เหลือไปครับผม3 2 1 10ครั้ง จุ๊บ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  GM ให้กูเถอะครับผมขอร้องจริงๆผมจะไปใช้สุ่มฟรีก่อนนะครับ คือทำไมมันไม่ได้เลยวะเพื่อนๆโอ้โห 5,000 คูปองแล้วนุ้ยสุ่มฟรี9ครั้งนะครับไปฮะ ยังจะพลาดอีกเหรออ่ะเราสุ่มคูปองนะครับผมเหลือตอนนี้เหลือแค่1,000 คูปองเท่านั้นนะครับผมสุ่มได้อีกประมาณ3รอบนะกับ10ครั้งนะครับไปฮะ จุบจุบจุบพลาด เฮ้ยมันผมเหลือ890ไป เฮ้ย จริงเหรอมันไม่ได้อ่ะ อ่ะสุ่มอีก พลาดอีกเหรอตัวสุดท้ายนี่ผมบอกเลยว่า 3,000 คูปองได้นะแบบนี้นะครับคือมันใช่เหรอวะ เอาไปลุยกันต่อครับผมสุ่มฟรี10ครั้ง3 2 1ในที่สุดผมก็ได้ skin Tel Annas ผมได้เรียบร้อยครับผมส่งเฮ้ยผมโอ้โหส่งของรางวัลเข้ากล่องจดหมายนี่ผมต้องไปเคลียร์กล่องจดหมายก่อนเลยนะผมจะไม่เสี่ยงนะครับผมเดี๋ยววันนี้ไปดูแล้วกันผมหมดไปประมาณ ตอนนี้เหลือ310คูปองก็คือตีกลมๆเลยครับ 4,600 ที่ผมใช้ไป 4,600 นะครับเกือบจะไม่ได้ด้วยนะ เอาเลยครับก็ได้มาเรียบร้อยนะครับผมซึ่งอันนี้นี่ผมจะไม่ได้เล่นให้ดูทีนะแต่คือแบบสวยมากท่าวับ <gasps> เปิดล็อกเกอร์ โอ้โหนี่คือท่าวาร์ปครับผม ยิ่งกว่ามีเอฟเฟกต์อะแล้วไหนบอกว่า skin ไอ้นั่นเปลี่ยนอะ skin creep ไม่เห็นเปลี่ยนเลยอะเรามาดูท่าหนึ่งแล้วกันนะครับผม โอ้โห skin ท่าหนึ่งสวยมากท่าสองอะ เฮ้ยท่าสองคือแบบปกติ ธนูเทวนามันจะแบบตรงๆไปใช่ป่ะอันนี้คือแบบ ซิกแซกไปเรื่อยๆอะท่าสองถือว่าสวยมากๆนะครับดูดิ แล้วก็ท่าหนึ่งแบบโคตรสวย ulti อะ อุ้ยตอนกด ulti มีรูปดวงตาด้วยครับโอ้โหสุดยอดจริงๆคือแบบ ผมว่าคุ้มกับ 4,000 นะครับผมเพราะว่ามันเป็น skin ที่แบบ น่าจะอลังการสุดๆแล้วนะครับผมก็อ่ะเดี๋ยว cooldown ให้ดูอีกรอบนะครับกับ ulti ปุ๊บมีดวงตาเทวนาโผล่มา อ๋อแต่กดรัวๆไม่ได้แล้วคนที่โดนก็จะมีภาษาญี่ปุ่นขึ้นด้วยนะ คนที่โดน ulti เราอ่ะจะมีแบบว่าภาษาญี่ปุ่นขึ้นด้วยนะครับดูดิ เห็นปะ ซึ่งถือว่า ผมได้มาในราคา 4,600 คูปองนะครับก็เพื่อนๆได้กี่คูปองคอมเมนต์บอกได้นะครับแล้วก็คลิปหน้าเดี๋ยวจะมาเล่น Tel Annas skin นี้แบบเป็น full game นะครับผมยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายแต่ทำไม skin มีเนี่ยไม่เปลี่ยนอ่ะผมงงว่ะ ด้านล่างก็ไม่เปลี่ยนด้านบนก็ไม่เปลี่ยนนะครับใครรู้บอกที